รากผักชี พริกไทย ตะไคร้ กระเทียม ข่า ใบมะกรูด หอมแดง พริกแห้ง ลงไปตำให้ละเอียดครับ ใส่เครื่องที่เราตำไว้แล้วลงไป ผงนัว ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นำน่องไก่ลงไปหมักเลยพี่น้อง อุ้ย คั้นให้เข้ากัน แช่ตู้เย็นไว้สามสิบนาที
อุ้ยน้ำเดือดแล้วครับ ใส่ซึ้งลงไปน่องไก่ที่เฮาหมักไว้ครับ ลงไป ฝา ไปหนึ่งชั่วโมงเจอกัน อุ้ยสุกได้ที่ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง ลงจานไปเลยน่องใหญ่ๆปากน่องตัว
สวัสดีครับ พบพ้อกับชาญชวนชิมอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นน่องไก่บ้านนึ่งสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ น่องไก่ใหญ่ๆนึ่งสมุนไพรหอมๆกับน้ำจิ้มแซ่บๆครับพี่น้อง เอาจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ chanchaonchim มันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้พี่น้อง มาเด้อกินข้าวพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ หนึ่งไปชั่วโมงหนึ่ง มาเบิ่งว่าสิเปื่อยบ่พี่น้อง จุ่มน้ำจิ้มเข้าไปเลย โอ้ยน้ำจิ้มที่เด็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้อืมอืมอืมน้ำจิ้มแซ่บครับพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยเนื้อไก่กำลังหนึบๆ เคี้ยวแซ่บพี่น้องเอ้ยอืม ฮะ แก้มต้นหอมมึงพี่น้อง น่องไก่ อืม คุยแก้วคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> เลอะไม่เลอะมือเลอะปากไปครับ นี่แหละ ต้องกินแบบจอมยุทธไม่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย จับขาแหนเลย แทะกำลังมันเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มแซ่บคักพี่น้องเอ้ย หวานน้ำก่อนเลยแล้วก็เผ็ด เปรี้ยว แซ่บพี่น้องกินกับไก่นึ่งเขา เอาพี่น้องจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อสำหรับการรับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจชาญชวนชิมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับคลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินมื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับพี่น้อง แซ่บเสย